ครับผมเมื่อท่านเข้ามาที่เว็บ ลงทะเบียนฝึกอบรมนี้แล้วนะครับ ก็ท่านก็จะได้พบกับหน้าจอนะครับ หน้าจอที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ เป็นระบบลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ลงทะเบียนอบรมออนไลน์นะครับ ในแต่ละหลักสูตรนะครับที่ทางสาขา นะครับได้เปิดให้อบรมนะครับ ทั้งบุคลากรภายนอกนะแล้วก็บุคลากรภายใน แล้วก็บุคคล ทั่วไปที่สนใจนะครับที่จะเข้าร่วมอบรมในแต่ละคอร์สนะครับ ในแต่ละหลักสูตรต่างๆที่ได้เปิดให้อบรมนะครับ วิธีการลงทะเบียนนั้นนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ง่ายมากนะครับ ก็เมื่อท่านเข้ามาที่เว็บนี้แล้วนะครับก็จะพบกับหน้าจอนะครับ หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ฝ่ายฝึกอบรมบุคลากรนะครับ ของหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ก็จะพบกับหน้าแรกนะครับ หน้าแรกนะครับ ท่านก็จะพบกับรายการนะครับ หลักสูตรนะครับที่ ที่มีใน ที่เปิดให้อบรมนะครับ ในแต่ละรายการนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ หัวข้อนะครับ รหัสหลักสูตรนะครับ ชื่อหลักสูตร แล้วก็จำนวนวันที่อบรมนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ราคาในแต่ละหลักสูตรนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เข้ามาดูรายละเอียด นะครับได้นะครับ อ่านดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หากท่านต้องการที่จะ ดูรายละเอียดผ่านเว็บนะครับ ก็ให้ท่านคลิกที่ชื่อนะครับ หลักสูตรนะครับ นะครับ ก็จะเจอรายละเอียดอ่ะ ตรงนี้มันไม่มีรายการนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวที่มีรายการรายละเอียดแล้วกัน โอเคนะครับ ก็เมื่อท่านคลิกหาที่หัวข้อหลักสูตรแล้วนะครับ ท่านก็จะพบกับนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ทางเจ้าที่ได้ลงไว้นะครับ ซึ่ง ท่านสามารถอ่านนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทะเบียนได้นะครับ นะครับ เมื่อท่านต้องการที่จะลงทะเบียนนะครับ ให้ท่านเลื่อน เลื่อนสกอร์ลงมานะครับ เกือบจะล่างสุดนะล่างๆสุดนะครับ ก็ท่านท่านก็จะพบกับปุ่มลงทะเบียนนะครับ สีส้มตรงนี้นะครับ ก็ หากท่านครับมีความประสงค์ที่จะลงในหลักสูตรนี้นะครับ ก็ให้ท่านคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนตรงนี้เลยครับ นะครับ ก็จะพบกับนะครับแบบฟอร์มนะครับ ให้ท่านกรอกนะครับ ซึ่งท่านจำเป็นต้องกรอกข้อมูลนะครับต่างๆนะครับ ลงไปให้ครบทุกช่องนะครับ หรือนะครับท่านสามารถที่จะคลิกปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับนะที่ที่หน้าแรกนะครับ ในหน้าแรกนี้ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ในแต่ละหลักสูตรนะครับ ท่านจะเลือกลงทะเบียนตรงไหน หลักสูตรไหนนะครับ ท่านก็ ให้ใช้เมาส์นะครับ คลิกที่ปุ่มตรงนี้ครับลงทะเบียนตรงนี้นะครับปึ้ง ก็จะเจอหน้านี้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบฟอร์มในการกรอกครับ ผมจะกรอกให้เป็นตัวอย่างนะครับ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ผมก็สมมติขึ้นมานะครับ ก็ใส่นะครับอีเมลของท่านให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า เมื่อท่านกดปุ่มตกลงแล้วนะครับ ระบบก็จะส่งข้อมูลนะครับที่ท่านกรอกนะครับไปยังอีเมลนะครับ เพื่อเพื่อที่จะแจ้งว่านะครับการลงทะเบียนของท่านนะ ได้ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ท่านสังกัดอยู่นะครับแผนกนะแล้วก็หน่วยงานที่ท่านทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับที่อยู่บ้านเลขที่อะไรตำบลอะไรก็ใส่นะครับ เพื่อที่จะง่ายในการติดต่อนะแล้วก็เบอร์โทรนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านตรวจสอบนะครับ ข้อมูลที่ท่านกรอกนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะนะครับชื่อนะครับชื่อของท่านนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับว่าท่านใช้ใส่พยัญชนะนามสกุลถูกต้องหรือเปล่าคำนำหน้านามถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ชื่อตรงนี้นะครับ ทางเจ้าที่ก็จะนำไปทำเป็นใบประกาศให้ท่านนะครับ ในวันที่ท่านอบรมอบรมเสร็จนะครับ ซึ่งเมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดปุ่มตกลง ก็รอสักครู่หนึ่งครับระบบก็จะทำการลงทะเบียนให้ท่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสถานะการชำระเงินตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นสถานะว่าให้รอชำระเงินนะครับ ซึ่งท่านต้องแจ้งต้องโอนเงินเข้ามาในบัญชีนะครับ ตาม รายละเอียดนะครับที่เห็นนี้นะครับ นะครับหากท่านต้องการที่จะพิมพ์ไปลงใบลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ หรือปริ้นนะครับได้นะครับ โดยกดปุ่มพิมพ์ใบลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับ ก็โปรดดูนะครับ นี่ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งก็ขอให้ท่านนะครับเก็บนะครับ เก็บใบนี้ไว้นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็เพื่อสิทธิของตัวท่านเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านต้องแจ้งชำระเงินนะครับ เมื่อท่านโอนเงินเสร็จแล้วนะครับ ท่านต้องแจ้งชำระเงินไม่ฉะนั้นแล้วนะครับ เจ้าที่เขาก็จะไม่รู้ว่านะครับ ท่านได้โอนเงินมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งเจ้าที่ก็จะมาตรวจสอบอีกทีนะครับ ในระบบของท่านนะครับ ก็กดที่ปุ่มแจ้งชำระเงินนะครับ กดปึ้ง นะครับ ก็ให้ท่านเลือกนะครับหา ธนาคารที่ท่านได้โอนเงินเข้านะครับ จำนวนเงินนะครับ ตรงนี้ไม่ท่านไม่ไม่ต้องกรอกนะครับ ต้องกรอกเพราะว่าจำนวนเงินตรงนี้จำนวนเงินตรงนี้นะครับ ก็จะยึดเอา ตามราคานะครับ ที่หลักสูตรได้กำหนดไว้นะครับ ท่านก็โอนเงินให้ตรงกับตามให้ตรงกับจำนวนเงินตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ แนบสลิปนะครับ ในการโอนเงินนะครับ หรือท่านหรือถ้าท่านท่านใดโอนเงินผ่านผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก็ให้ท่านแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอไว้ นะครับ หรือสลิปนะครับมีสลิปก็ใช้กล้องนะครับ โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ ถ่ายรูปนะก็จะเป็นไฟล์อ่า JPEG นะครับ หรือ GIF นะครับ หรือ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ ได้ทุกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วครับก็ให้ท่านกดปุ่มตกลง <coughs> ก็จะขึ้นสถานะนะครับ ขอบคุณสำหรับการแจ้งชำระเงินนะครับ ท่านจะรู้ได้ได้ยังไงว่าการแจ้งชำระเงินของท่านสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ท่านมาที่เมนูตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับ ครับก็จะตรงนี้นะครับก็ให้ท่านกรอกนะครับ ข้อมูล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หมายเลขห้าหรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะเป็นหมายเลขห้าสักครู่นะครับ หมายเลขเก้า นะครับ ปึ้งนะครับนะครับ ข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนนะครับ ก็จะ สามารถที่จะ ลงพิมพ์ พิมพ์ไว้ลงทะเบียนไว้นะครับ ในกรณีที่ท่านยังไม่ได้แจ้งชำระเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นปุ่มนะครับ แจ้งให้ท่านแจ้งชำระเงินตรงนี้นะครับ ค้นจากอีเมลได้ไหม ก็สามารถค้นจากอีเมลได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนนะครับ อบรม หลักสูตรนะครับ ในแต่ละหลักสูตรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม